อีห้าหน้าผี
ย้อนมึงปากบัดดีจะได้หากได้ตน
แฮ่นี่บ่ได้มาซักกำบ่เฮ้ย
และน้อง
ตั้งก่อนลำจวนผิวขาวนวลยังไข่พอบานเดียวเปลี่ยนไปพอตั้งได้กะตุยตัน
มันบาดใจเรื่องคิงเพราะหากินข้าวลำทำไอเอฟตึงวันตายังบ่พอ
ตี้ตาหาบ่พ่อพ่อว่าหาบ่หันหันก้นเค้กมันกันลำนะหันคันลำมันกันล่อ
จะไปมาว่าเฮ้ยนอเฮ้ยนอมันไปหนักหัวป้อ
ของ
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ลำปามเด้อ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไป
มึงจะไปมาว่าก็คือหาแถมซ้ำหาเป็นนางงามเปิ้นอวดหาใจถึง
อีก็ว่าเสียเวลาฟังมึงนางงามปุงปึงปองขึ้นปองขึ้น
ดูถูกกันแต่ระวังจะโดนตีน
ตีแต่ความจริงมันมันสิ้นเหี้ยฝืนมันสิ้นเหี้ยฝืนมันสิ้นเหี้ยฝืน
อ้าว เอ้ย เดี๋ยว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 ให้เอาสาดเขาตั้งบุ๊บกระโดงหัวมึงกันเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย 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 โอ้ย อันนี้ก็บอกฟังบ้านฟังเมืองเนี่ย
เออไหนแบบเปิ้ลแหม
โอ้ขอบคุณครับอันนี้ลูกสาวครับไม่เลี้ยง
ขอบคุณเจ้า อันนี้แม่เลี้ยงอย่างเจ้า